สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะมาสอนนะครับการเอาเพลงจากเครื่องคอมพิวเตอร์ลงไปใส่ใน iPhone นะครับ ส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันนะฮะ การเอาเพลงจากคอมลง iPhone นะฮะ หนึ่งนะครับ ต้องมีโปรแกรมนี้ฮะ iTunes นะครับ ไม่มีให้ดาวน์โหลดครับ สอง ก็จะต้องมีเพลงนั่นเอง นะครับ เพลงที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ สาม ต้องทำอะไรอ่ะ ก็ต้องเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อ iPhone นะครับ กับคอม สี่ ต้องสร้าง playlist ฮะ สร้าง playlist ก็คือ list เพลงของเรานั่นนะครับ ห้า ก็ปรับใช้ฮะ ปรับใช้หรือ sync นะครับ synchronize จากคอม ไป iPhone นะครับ โอเค นี่ฮะ มี ห้า step ลุยกันเลย อันดับแรกนะครับ เปิดโปรแกรม iTunes มาฮะ หลังจากที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เจออย่างนี้ฮะ ไปคลิกที่คำว่าคลังนะครับ เห็นไหมฮะ คลัง พอคลิกคำว่าคลังเสร็จปุ๊บเนี่ย จะเห็นว่า อันนี้ผมสร้าง playlist ไว้แล้วนะครับ แต่นี้เดี๋ยวผมจะมาสอนสำหรับมือใหม่นะครับ คลิกตรงนี้ฮะคำว่า playlist นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ครับ เป็นเครื่องหมายบวกๆนะฮะ คลิก playlist ใหม่นะครับ playlist ใหม่ก็ใส่ชื่อครับว่า เพลง ในดวงใจ โอเค เสร็จก็ enter นะครับ คลิกเสร็จ นะครับ คราวนี้เพลง ถ้าเกิดคนที่มีเพลงอยู่แล้วเนี่ย ก็ให้ มาคลิกที่คำว่าเพลงครับ แล้วก็คลิกขวาที่เพลงนั้นๆนะครับ แล้วก็ เพิ่มไปใน playlist นะครับ เมื่อกี้อะไร เพลงในดวงใจนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ฮะ playlist ก็จะมีตรงนี้นะครับ วิธีง่ายนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ไปที่ My Computer ครับ เปิด Drive ที่มีเพลงนั้นๆอยู่นะครับ แล้วก็ลากวางครับ ง่ายสุดเลย ลากมาวาง ลากวาง ลากวาง จบฮะ อันนี้เรามีเพลงในเครื่องแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เนี่ยเราก็จะต้อง ซิงค์เพลงที่อยู่ในเครื่องเนี่ยครับ ให้ไปอยู่บนมือถือของเรานะครับ โดยคลิกตรงนี้ฮะ คลิกที่มือถือครับ คำว่า iPhone ตรงนี้ครับ ที่อยู่มุมขวาบนเนี่ยนะฮะ เสร็จมันก็จะมาตรงนี้ครับ มาที่เพลงเมนูที่ชื่อว่าเพลงนะครับดูนะฮะ อันนี้เราก็มาเลือกว่าเราจะเอาเพลงไหนบ้างนะครับ ให้ไปอยู่ใน playlist นะครับ เมื่อกี้ผมเพลงในดวงใจเมื่อกี้นะฮะ อันนี้เป็นเพลง list เก่าๆของผมนะครับ ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ปรับใช้ครับ แค่นี้เองครับ เนี่ยขั้นตอนมันก็มีอยู่แค่นี้เอง มันจะบอกว่าขั้นตอนจากหนึ่งถึงหกนะครับ พอเสร็จตรงนี้ แล้วก็คลิกเสร็จปุ๊บนะฮะ มันก็จะประมวลผลประมาณ ห้า หรือ สิบ นาทีเนี่ยแหละครับ จริงๆมันก็คือทำการ backup หรือ Copy ข้อมูลลงไปใส่ในเครื่อง iPhone ของเรานะฮะ จบครับแค่นี้ฮะ ขั้นตอนเราก็ไปเปิดเปิดเพลงบน iPhone เราได้เลยครับ โอเคฮะ วิดีโอนี้ก็น่าจะมีอยู่แค่นี้นะครับ ผมตั้งใจที่จะทำตัวนี้อพอดีมีเพื่อนถามมานะครับ ผมอธิบายเป็นคำพูดหรือข้อความหรือภาพมันไม่ชัดเจนฮะ อัดเป็นวิดีโอดีกว่า ง่ายไม่ต้องพูดหลายรอบด้วย ให้เพื่อนเอาไปแชร์ก็ได้ ใครมาถามอีกผมให้ดูวิดีโอนี้เลย เพราะว่าประมาณว่า เออขี้เกียจพูดหลายรอบแล้วอะไรเงี้ย โอเคฮะ อันนี้มันก็จะทำงานของมันไปนะครับ แต่ผมก็จบอยู่แค่นี้นะครับ เพราะว่าถือว่าเสร็จกระบวนการแล้ว โอเค สงสัยอยากทราบอะไรที่เกี่ยวกับตัวนี้นะครับ ถามผมได้ฮะ หรืออยากอัปเดต iOS เหมือนผมครับ <laughs> iOS เจ็ด โอเค สวัสดีครับ